สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้พบกันวันที่3นะครับวันที่3สิงหาคมเดือนสิงหาคมวันนี้3สิงหาคมคริสตศักราช2022 วันพุธนะครับเรา พบกันใน บทอ่านจากจดหมายที่เชื่อว่าเป็นของนักบุญบารนาบัสนะครับ บารนาบัสนี่ก็อยู่ในสมัยแรกๆของพระศาสนาจักรนะครับ ในหัวข้อบอกหนทาง แห่งความสว่าง ท่านเขียนไว้บอกว่า จงพิจารณาหนทางแห่งความสว่างที่ผู้ที่มุ่งเดินทางยังจุดหมาย ต้องเอาใจใส่ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อเราจะก้าวเดินไปเราจะได้รับการดลใจ ให้รักพระผู้สร้างของเรายำเกรงพระเจ้าถวายสิริรุ่งโรจน์แด่พระองค์ผู้ทรงไถ่เราจากความตาย ให้มีดวงใจเดียวและอุดมด้วยทรัพย์สมบัติฝ่ายจิตหลีกเลี่ยงการสมาคมกับผู้ที่ เดินอยู่ในทางแห่งความตาย เกลียดทุกสิ่งที่ไม่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้ารังเกียจการหน้าไหว้หลังหลอกยึดถือพระบัญญัติของพระเจ้าอย่างแน่วแน่ อย่ายกย่องตนเองแต่จงสุภาพอ่อนน้อมอย่าหาเกียรติให้ตัวเองอย่าสมคบกันต่อสู้เพื่อนบ้านอย่าปล่อยให้ความจองหองเข้าครองหัวใจของท่าน จงรักเพื่อนบ้านยิ่งกว่าชีวิตของท่านเอง อย่าฆ่าเด็กยังไม่เกิดด้วยการทำแท้ง อย่าฆ่าเมื่อเกิดแล้ว อย่าละเลยอบรมสั่งสอนบุตรธิดา แต่จงอบรมเขาตั้งแต่ยังเยาว์วัยให้ยำเกรงพระเจ้า อย่ามักได้สิ่งของที่เป็นของคนอื่นอย่าเป็นคนตระหนี่ อย่าร่วมวงกับคนจองหองแต่จงผูกมิตรกับคนสุภาพและคนมีคุณธรรมความดี สิ่งใดก็ตามที่เป็นมากับท่านจงถือว่าเป็นพระพรของพระเจ้าเพราะไม่มีอะไรจะอุบัติขึ้นได้ถ้าพระเจ้าไม่ทรงอนุญาต จงหลีกเลี่ยงการตีสองหน้าทั้งในความคิดและวาจาเพราะมันจะเป็นบ่วงแร้วที่นำมาแต่ความตาย จงแบ่งปันทุกสิ่งที่ท่านมีแก่เพื่อนบ้านอย่าบอกว่านี่เป็นของฉันถ้าท่านมีส่วนร่วมกัน ในของที่ไม่เสื่อมเสีย แล้วกับสิ่งของที่รู้จักเสื่อมเสียนั้นจะต้องยิ่งกว่าอีก ท่านจะต้องใจกว้างเป็นทวีคูณอย่าพูดพล่อยๆเพราะปากเป็นที่มาแห่งความตายเพื่อความดียิ่งใหญ่ของวิญญาณจงพยายามเต็มกำลังที่จะเจริญชีวิตอย่างบริสุทธิ์ อย่ายื่นมือ แต่จะรับแต่หดมือเมื่อต้องให้ และหดมือเมื่อต้องให้ ทุกคนที่พูดกับท่านด้วยวาจาของพระเจ้าจงรักเขาเหมือนแก้วตาของท่าน จงคิดถึงวันเวลาแห่งการพิพากษาของท่าน ทั้งกลางวันกลางคืนจงแสวงหาและสังคมกับผู้ศักดิ์สิทธิ์เมื่อเทศนาจงเตือนพวกเขาด้วยใจร้อนรนคิดเสมอว่าจะพูดได้ ดีอย่างไรจึงจะช่วยวิญญาณเขาให้รอดเมื่อทำงานด้วยมือจงถวายแด่พระเจ้าเพื่อใช้โทษบาปของท่านอย่าลังเลใจในการให้เป็นขาดและเมื่อให้ก็อย่าบ่นจงรู้ไว้เถิดว่าผู้ให้นั้นจะรับรางวัลอย่างงดงามจงรักษาประเพณีที่ท่านได้รับ ไม่เติมและไม่ตัดกิจการชั่วนั้นท่านจะต้องเกลียดชัง จงตัดสินอย่างยุติธรรมเสมออย่าก่อกวนให้เกิดการแตกร้าวเป็นอันขาด จงปฏิบัติตนเป็นผู้นำสันติเสมอ และทำให้คืนดีกันจงสารภาพบาปของท่านและอย่าภาวนาด้วยมีมโนธรรมที่ไม่บริสุทธิ์นี่แหละเป็นหนทางแห่งความสว่างครับ ที่บอกว่าเป็นเหมือนจดหมายของบุญบารนาบัสนั้นก็เขียนถึงบรรดาคริสตชนที่ท่านไปเทศไปสอนตามที่ต่างๆนะครับแล้วก็ เป็นคำสอนที่ง่ายๆไม่ต้องตีความอะไรก็สอนให้ทุกคนนั้นทำดีนั่นเองสอนให้ทุกคนนั้นรู้จักที่จะ ก้าวเดินไปนะด้วยการดลใจของพระเบญเจ้าก้าวเดินไปด้วยความมั่นใจ ในการกระทำความดีในนี้พูดละเอียดนะพูดละเอียดพูดถึงเรื่องของการทำแท้งเรื่องของการที่มีหน้าที่ต้องอบรมบุตรธิดาอบรมดูแลลูกหลานในครอบครัวพูดถึงการที่จะต้องมีความซื่อสัตย์ไม่มักง่ายที่จะทรัพย์สินของคนอื่นต้องมีความยุติธรรมใช่ไหมและก็ในเวลาเดียวกันก็ให้รู้จักที่จะอดทนที่จะทำงาน ด้วยความ เหน็ดเหนื่อยนั้นก็ถือเป็นของถวายเป็นสิ่งที่จะถวายตนแด่พระเจ้านี่สิ่งที่ท่านสอนไว้นะแล้วก็บอกชัดเจนนะครับก็เหมือนกับว่าเป็นการ ทบทวนสิ่งที่ท่านได้เคยสอนกับประชาชนในสมัยนั้นที่ท่านเดินทางไปทางที่ต่างๆนักบุญบานาบัสนะครับก็เป็นโอกาสพี่น้องในทุกวันนี้เราก็มีชีวิตอยู่ในสังคมเราก็มีเพื่อนพี่น้องเพื่อนมนุษย์ มากหน้าหลายตามีทั้งคนที่เราชอบเราที่ไม่ชอบนิสัยที่ตรงกันกับเรานิสัยที่ไม่ตรงและอื่น เราก็พบความยากลำบากพบอุปสรรคพบกับ ปัญหาต่างๆในชีวิตเหมือนกันนะ อาจจะเป็นทางจิตใจก็ตามหรือว่าทางภายนอกร่างกายเราจะขาดสิ่งที่จะเป็นหรือจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เรามีและอื่นมันก็เกิดขึ้นมาในชีวิตของเราเพียงแต่ว่าให้เรามั่นใจว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมานั้น พระเป็นเจ้าพระองค์จะทรงดูแลเพียงให้เราได้มีความซื่อสัตย์มีความเชื่อมั่นในพระเป็นเจ้า และก็ขอพระองค์ประทานพระพรต่างๆเพื่อเราจะได้ทำให้ชีวิตของเรานั้นก้าวหน้าไปนะไม่ทำผิดพลั้งไม่ทำพลาดในชีวิตในฐานะที่เป็นบุตรของพระเจ้าฐานะที่เป็นผู้ที่รับการไถ่กู้จากพระองค์ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ